สวัสดีค่ะนักเรียน เริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ สังเกตได้ว่าจากแผนภาพจุด dot plot ที่กำหนดให้นี้ แสดงค่าของข้อมูลคำถามก็คือให้นักเรียนน่ะหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐานแล้วก็ฐานนิยมค่ะ สิ่งแรกเลยถ้าเราจะหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั้น เราก็ต้องมาดูก่อนว่าไอ้แผนภาพ dot plot เนี้ยกำหนดข้อมูลอะไรมาให้เรากำหนดข้อมูลเลข 1 มา 1 ตัวค่ะ เลข 2 1 ตัว เลข 4 1 ตัว เลข 5 3 ตัว เลข 6 2 ตัว เลข 7 1 ตัว เลข 9 2 ตัว แล้วก็เลข 10 1 ตัวนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนลองหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตง่ายๆเลย ก็คือเป็นการเอาข้อมูลทุกตัวเนี่ยมารวมกันให้หมดนะคะเราก็หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด ซึ่งนับดูแล้วนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 12 ตัวด้วยกันนะคะ คุณครูก็นำข้อมูลทั้งหมดมารวมกัน1บวก2บวก4บวก5บวก5บวก6ขออภัยบวก5บวก6บวก6บวก7บวก9บวก9แล้วก็บวก10นะคะ ได้ 69 หารด้วย 12 นะคะ มีค่าอยู่ 5.75 นะ ได้แล้วคำตอบ ต่อไปค่ะ ให้หาค่ามัธยฐานค่ะ เนื่องจากข้อมูลตรงนี้ไม่ต้องเอามาเขียนซ้ำและ เพราะว่าการหาค่ามัธยฐานเนี่ยจะต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก นี่เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผลปรากฏว่ามีข้อมูลอยู่ 12 ตัวนะคะ เราก็นับเลย ข้อมูลที่อยู่ตรงกลางนะคะ 3 4 5 1 2 3 4 5 ผลปรากฏว่าข้อมูลที่อยู่ตรงกลางก็คือเลข 2 ตัว เลข 5 กับเลข 6 ถ้ามี 2 ตัวแบบนี้ให้นำเลข 2 ตัวมาบวกกันนะคะ แล้วก็หาร 2 ค่ะ 5 บวก 6 เป็น 11 นะคะ 11 ส่วน 2 มีค่าเท่ากับ 5.5 นะคะ 5.5 ถัดไปค่ะ แล้วอะไรคือฐานนิยม ฐานนิยมคือข้อมูลที่มีความถี่ซ้ำที่สุดเนี่ย มองจาก dot plot ก็รู้แล้วนะคะ ว่า dot ตรงไหนสูงสุด ผลปรากฏว่าคือเลข 5 เสร็จแล้วนะคะ แคปเลยค่ะ 1 2 3 ข้อต่อไปค่ะ จากข้อมูลต่อไปนี้นะคะ มีข้อมูลมาให้ 3 3 7 5 10 9 x แล้วก็ 7 คำถามคือข้อมูลนี้มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 8 แล้วใช่ไหมคะ ถามว่า x อะมีค่าเท่าไหร่ ก่อนอื่นเลย x bar หรือค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยมันคือ 8 แล้วข้อมูลตรงนี้ค่ะ มีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 ข้อมูลก็มีอยู่ 8 ตัวด้วยกันนะคะ ต่อไปสัญลักษณ์ตัวนี้อ่านว่า sigma x ก็คือผลรวมของข้อมูลทั้งหมด คุณครูเอาข้อมูลทุกตัวมารวมกันนะคะ เอา3บวก3บวก7บวก5บวก10บวก9บวก x แล้วก็บวก7มารวมกัน ทีนี้เราก็มาพิจารณาว่า x มีค่าเท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต x bar มีค่าเท่ากับผลรวมข้อมูลทั้งหมด หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด เราก็เอามาแทนค่า ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมีค่าเท่ากับ 8 เอามาแทน n มีค่าเท่ากับ 8 เอามาแทน ต่อไปซิกมา x ตรงนี้นะคะ คุณครูก็เอาเลขต่อไปเนี้ยมาบวกกันนะคะ ได้ 44 แล้วก็บวกตัวที่ไม่รู้ก็คือ x ขั้นตอนต่อไปแก้สมการนำ8ไปคูณ 8 ได้ 64 จะมีค่าเท่ากับ 44 บวก x แก้สมการเอา 44 ย้ายไปลบค่ะ จะได้ 64 ลบออก 44 ได้แล้วค่ะคำตอบ 64 ลบ 44 มีค่าเท่ากับ 20 ค่ะ แคปเลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะกำหนดข้อมูลมาให้นะคะโอ้เลขมากมายเลยกำหนดข้อมูลมาให้นะคะ ให้หาว่าผลต่างระหว่างฐานนิยม กับมัธยฐานมีค่าเท่าไหร่ อันดับแรกเลย เดี๋ยวเราจะมาหามัธยฐานกันก่อน มัธยฐานในเวลาหาเนี่ยจะต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อนอ่ะจากข้อมูลชุดนี้เรียงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ อันดับต่อไปเรามานับกันค่ะว่าข้อมูลชุดนี้มีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 โอ้ยเป็นเลขคี่หาง่ายเลยค่ะตำแหน่งที่ตรงกลางคือเลขอะไรดูค่ะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ผลปรากฏว่าตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางนะคะ ตรงกับเลข 34 ดังนั้นมัธยฐานคือเลข 34 ต่อไปค่ะ ฐานนิยม ฐานนิยมก็คือข้อมูลที่มีความถี่ซ้ำๆๆๆกันมากที่สุดนะคะ มีความถี่ซ้ำๆกันมากที่สุด ผลปรากฏก็คือเลข 44 ค่ะ เพราะว่าเขามีความถี่อยู่ 3 ตัว เราก็เลยเอามาตอบว่าเขาคือ 44 ค่ะคำถามถามว่า ฐานนิยมกับมัธยฐานต่างกันอยู่เท่าไหร่ ต่างกันอยู่เท่าไหร่คะ 10 ค่ะ แคปเลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อมูลชุดหนึ่งมีอยู่ 7 ตัวนะ แล้วก็ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ 81 ถ้ามีการตัดข้อมูลออกไปตัวหนึ่ง แล้วทำให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้เหลือ 78 คำถามก็คือ ข้อมูลที่ถูกตัดออกไปมีค่าเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวจะงง ค่อยๆดูทีละตัวนะคะ ข้อมูลชุดหนึ่งมี 7 ตัว แสดงว่า n เท่ากับ 7 มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ 81 แสดงว่า x bar มีค่าเท่ากับ 81 ถ้าตัดข้อมูลออกไป 1 ตัว แล้วทำให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้เหลือ 78 แสดงว่า x bar ตัวใหม่เนี่ยจะกลายเป็น 78 คุณครูเลยเขียนไว้ว่า x bar ตัวเดิมเป็น 81 x bar ตัวใหม่เป็น 78 จากสูตรนะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมีค่าเท่ากับ ผลรวมข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด แสดงว่าผลรวมข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราจับแก้สมการ เขาก็ต้องมาจากค่าเฉลี่ยเลขคณิต คูณกับ n ดังนั้นผลรวมข้อมูลทั้งหมด เราก็แค่เอา x bar ไปคูณกับ n x bar มีค่าเท่ากับ 81 n มีค่าเท่ากับ 7 ดังนั้นผลรวมข้อมูลทั้งหมดเป็น 567 ทีนี้ผลรวมข้อมูลทั้งหมดตรงนี้จะต้องถูกเอาข้อมูลออกไป 1 ตัว เอาข้อมูลออกไป 1 ตัวคิดอย่างไร จากเดิมมีอยู่ 567 จะต้องลบออกไปตัวหนึ่ง ดังนั้นเราจะได้ว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตตัวใหม่ก็คือ 78 เนี่ย มันจะมาจากผลรวมข้อมูลเดิม 567 ลบออกด้วยข้อมูลที่ถูกดึงไป แล้วก็ยังจะต้องหารด้วย 7 7 คืออะไรจำนวนข้อมูลเนี่ยมันมีอยู่ 7 ตัว ต่อไปแก้สมการค่ะ เอา 7 ไปคูณ 78 ได้ 546 มีค่าเท่ากับ 567 ลบ x แก้สมการค่ะ เอาลบ x มาฝั่งนี้เป็น x มีค่าเท่ากับ 567 แล้วก็เอา 546 มาลบออก คำตอบที่ได้ก็คือ ตัวที่ดึงออกไปมีค่าเท่ากับ 21 นั่นเอง แคปเลยค่ะ 1 2 3 ข้อต่อไปค่ะ นักเรียนห้องหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด เอ๊ะ ข้อนี้คุ้นๆนะคะ เหมือนเป็นแบบฝึกหัดเลย นักเรียนห้องหนึ่งมีทั้งหมด100คนค่ะ โดยส่วนสูงเฉลี่ยของนักเรียนชายเนี่ยเป็น 165 เซนติเมตร แล้วก็ส่วนสูงของนักเรียนหญิงเนี่ย ค่าเฉลี่ยของเขาเนี่ยเป็น 150 เซนติเมตรค่ะ ถ้าส่วนสูงเฉลี่ยของทั้งห้องเนี่ยเป็น 159 เซนติเมตร คำถามก็คือจำนวนนักเรียนชายและนักเรียนหญิงของห้องเนี่ยมีอยู่กี่คนนะ ก่อนอื่นเลย มีคนอยู่100คนใช่ไหมคะ ถ้าคุณครูให้จำนวนผู้ชายเป็น x ดังนั้นจำนวนผู้หญิงก็จะเหลือ 100 ลบออก x นั่นเอง จากโจทย์ข้อนี้เราต้องใช้สูตรค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวม ซึ่งจะต้องมาจากจำนวนนักเรียนชายนะคะ <coughs> คูณกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตนักเรียนชาย แล้วก็มาบวกกับจำนวนนักเรียนหญิง คูณด้วยค่าเฉลี่ยเลขคณิตของนักเรียนหญิง แล้วหารด้วย 100 เพราะว่านักเรียนทั้งห้องเนี่ยมี100คน อันดับแรกเลยเราก็มาแทนค่าค่ะ ส่วนสูงเฉลี่ยของทั้งห้องก็คือ x bar รวมเนี่ยเป็น 159 ดังนั้นตรงนี้ค่ะ x bar c เนี่ยเลยมาใส่เป็น 159 ค่ะ ต่อไปจำนวนผู้ชายไม่ทราบใส่เป็น x ค่ะ คูณกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตของผู้ชายค่ะ เป็น 165 เอามาคูณค่ะ ต่อไปค่ะ เอามาบวกกับจำนวนนักเรียนหญิง ซึ่งเราไม่รู้นะคะ เราเลยให้เป็น 100 ลบ x คูณกับค่าเฉลี่ยส่วนสูงของนักเรียนหญิง 150 ค่ะ อันดับต่อไปเราจะมาแก้สมการนะ เอา 100 ไปคูณกับ 159 ค่ะ ได้ 15,900 เอา x ไปคูณกับ 165 ค่ะ เป็น 165x เอา 150 ไปคูณ 100 ค่ะ ได้ 15,000 เอา 150 ไปคูณลบ x ค่ะ ได้ลบ 150x ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะ เราจะแก้สมการ เอาค่าคงตัวไปอยู่กับค่าคงตัวนะ เอาตัวแปร x เอาไว้กับตัวแปร x ค่ะ นำ 15,000 นะคะ ย้ายมาฝั่งสมการฝั่งซ้ายมือ จากเดิมมี 15,900 นะคะ เอาบวก 15,000 มาลบค่ะ ต่อไปค่ะ 165x นะคะ ลบกับ 150x ได้ เพราะว่ามีตัวแปรตัวเดียวกันคือ x ลบกันแล้วนะคะ เหลือ 15x ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ 15,900 ลบออก 15,000 เหลือ 900 ค่ะ แก้สมการค่ะ 15 คูณกับ x อยู่นะคะ เลยเอา 15 ย้ายมาหาร ดังนั้น x จึงมีค่าเท่ากับ 60 แต่เราจะตอบ x เป็น 60 อย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าโจทย์ถามว่านักเรียนชายและนักเรียนหญิงของห้องนี้มีอยู่กี่คน เพราะฉะนั้นนักเรียนชายให้เป็น x ก็ตอบได้เลย 60 ส่วนนักเรียนหญิงก็จะเหลืออยู่ 40 แค่นี้ค่ะ แคปเลยค่ะ 1 2 3 ข้อต่อไปค่ะ ผลการสำรวจการอ่านหนังสือของนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะคะ ซึ่งมีอยู่ 150 คนค่ะ คำถามคือให้หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของจำนวนหนังสืออ่านเล่นของนักเรียนกลุ่มนี้เท่ากับกี่เล่มนะคะ อ่ะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของนักเรียนกลุ่มนี้นะคะ ว่าเขาอ่านหนังสือเล่นของเรียนกลุ่มนี้เท่ากับกี่เล่มค่ะ คนที่อ่านหนังสือ 4 เล่มนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 6 คนค่ะ ก็จะได้ 4 คูณ 6 ค่ะ บวกกับคนที่อ่านหนังสืออ่านเล่นอยู่ 5 เล่มเนี่ย มีอยู่ 8 คนค่ะ ก็จะกลายเป็น 5 คูณ 8 ต่อไปค่ะ คนที่อ่านหนังสือ 6 เล่มเนี่ย มีอยู่ 16 คนค่ะ 6 ไปคูณกับ 16 ค่ะ ต่อไปค่ะ คนที่อ่านหนังสือ 7 เล่มมีอยู่ 20 คนค่ะ 7 เล่มไปคูณกับ 20 ค่ะ เสร็จแล้วก็ต้องเอามาหารกับจำนวนคนทั้งหมด ซึ่งมีอยู่ 50 คนนั่นเอง เพราะตรงนี้บอกมาแล้วว่ามีอยู่ 50 ง่ายๆเลยนะคะ นักเรียนก็คูณทีละก้อน ก้อนแรกนะคะ 6 คูณ 4 4 คูณ 6 นะคะ 6 คูณ 4 ได้ 24 ค่ะ ต่อไปค่ะ นำ 5 ไปคูณ 8 8 คูณ 5 เป็น 40 ค่ะ ต่อไปค่ะ นำ 6 ไปคูณกับ 16 นะคะ ได้ 96 ค่ะ ต่อไปค่ะ นำ 7 ไปคูณกับ 20 นะคะ 7 2 เป็น 14 ได้ 140 ค่ะ นะคะ นำทั้งหมดมาบวกกันนะคะ แล้วก็หารด้วย 50 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดนำมาบวกกันก็จะได้ 24 นะคะ บวก 40 บวก 96 บวก 140 เป็น 300 ค่ะ แล้วนำมาหารได้ 50 ทอน 0 ทอน 0 6 อะไรได้ 30 ขออภัยค่ะ 5 อะไรได้ 30 5 6 คำตอบก็คือ 6 เล่มนั่นเอง แคปเลยค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ จากการสอบถามนะคะ เยาวชนอยู่ 12 คนค่ะ ว่าเคยไปเที่ยว ว่าจำนวนครั้งที่เคยไปเที่ยวในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ดังฮีสโตแกรมดังนี้นะ ดังฮีสโตแกรมดังนี้นะคะ มาดูกัน อ่ะ มาดูค่ะ ฮีสโตแกรมนี้นะคะ แกน y บอกจำนวนเยาวชน แกน x แกนนอนบอกจำนวนครั้งค่ะ เรามาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ก็จะได้ว่า x bar นะคะ มีค่าเท่ากับจำนวนเยาวชนนะคะ ที่ไปเที่ยวมาอยู่ 2 ครั้ง มีอยู่ 2 คนก็จะได้2คูณ2จำนวนเยาวชนที่ไปเที่ยวมา 3 ครั้งมีอยู่ 5 คน ก็จะได้ 3คูณ5ต่อไปค่ะจำนวนเยาวชนที่ไปเที่ยวมาอยู่ 4 ครั้ง มีอยู่ 3 คน ก็เอา 3 ไปคูณ 4 ต่อไปค่ะจำนวนเยาวชนนะคะจำนวนเยาวชนที่ไปเที่ยวมาอยู่ 5 ครั้ง มีอยู่ 1 คน ก็เขียน 5 คูณ 1 นะคะ ต่อไปจำนวนเยาวชนที่ไปเที่ยวมาอยู่ 6 ครั้ง มีอยู่ 1 คน ก็จะได้ 6 คูณ 1 นั่นเอง หรือไม่ต้องเขียนคูณก็ได้นะคะนักเรียน ต่อไปหารด้วยจำนวนคนที่เราไปสอบถามนะคะ มีอยู่ 12 คนนั่นเองค่ะไปค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นเท่าไหร่มาดูกันเลยค่ะ ก็คูณทีละก้อน2คูณ2เป็น 4 ต่อไป3คูณ5เป็น 15 ต่อไป3คูณ4เป็น 12 ต่อไป5คูณ1ได้5 6คูณ1ได้6นะคะ แล้วก็หารด้วย 12นะคะ หารด้วย 12 นำข้อมูลที่เป็นตัวเศษมาบวกกันนะคะ 4 นะคะ บวก 15 บวก 12 บวก 5 บวก 6 เป็น 11 นะคะ ได้ 42 หาร 12 ซึ่ง 42 หาร 12 มีค่าประมาณ 3.5 ครั้ง เรียบร้อย แคปได้เลยค่ะ คำตอบก็คือ จำนวนครั้งที่เคยไปเที่ยวในเดือนที่ผ่านมาก็ประมาณ 3 ครั้งกว่าๆนะคะ 3 ครั้งครึ่งนะคะ 3 ครั้งกว่าๆทีนี้คำถามต่อไปถามว่ามัธยฐานนะคะ มัธยฐานตำแหน่งตรงกลางนั่นเองก็ต้องเอาข้อมูลเนี่ยมาเรียงกันเลย อ่ะคนที่ไปเที่ยวอยู่ 2 ครั้งเนี่ยมีอยู่ 2 คนก็ใส่ 2 2 ที่ไปเที่ยว 3 ครั้งมีอยู่ 5 คนก็ใส่ 3 3 3 3 3 นะคะที่ไปเที่ยว 4 ครั้งมีอยู่ 3 คน 4 4 4 ที่ไปเที่ยว 5 ครั้งมีอยู่ 1 ที่ไปเที่ยว 6 ครั้งมีอยู่ 1 ผลปรากฏว่าตำแหน่งที่ตรงกลางก็คือ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ผลปรากฏว่ามีเลข 3 อยู่ 2 ตัวนะคะ เราก็ตอบได้เลยว่ามัธยฐานคือ 3 ส่วนฐานนิยมดูง่ายๆเลยค่ะ แท่งไหนโด่งสุดแท่งนั้นแหละค่ะ เป็นฐานนิยมก็คือ 3 นั่นเองนะคะ อ่ะแคปค่ะ ต่อไป อันนี้เป็นข้อมูลน้ำหนักหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ ของกลุ่ม 2 กลุ่มนะ ยังจำได้ไหมคะว่าแผนภาพนี้เรียกว่าแผนภาพต้นใบเนาะนะคะ กลุ่มละ 6 คนนะคะ เป็นแผนภาพต้นใบ มีนักเรียน 2 กลุ่มเนาะอันนี้กลุ่ม 1 แล้วก็กลุ่ม 2 นะคะ ลำต้นมีเลขอะไรบ้าง 3 4 5 ลำต้นจะเป็นหลัก 10 นะคะ ใบจะเป็นหลักหน่วยค่ะ ก็จะมี 34 36 38 นะคะ กลุ่ม 1 46 46 และ 48 นะคะ กลุ่ม 2 ก็จะเป็น 34 39 42 42 44 แล้วก็ 50 นะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของทั้ง 2 กลุ่มเป็นเท่าไหร่ อ่ะ มาค่อยๆคิดค่ะ ให้ x bar ของกลุ่มที่ 1 นะคะ x bar ของกลุ่มที่ 1 ก็จะได้ เริ่มต้นตัวแรกเลยค่ะ 34 36 ก็เอา 34 บวก 36 บวก 38 บวก 46 46 48 46 บวก 46 บวก 48 นะคะ แล้วก็หารด้วย 6 เพราะว่ากลุ่มละ 6 คนนะคะ กลุ่มละ 6 คน ชื่อ เสร็จแล้วเรียนก็เอาข้อมูลที่เป็นตัวเศษมาบวกกันนะคะ 34 บวก 36 บวก 38 บวก 46 บวก 46 และบวก 48 นะคะ ได้เท่ากับ 248 นะคะ แล้วก็เอาไปหารด้วย 6 นะคะ หารด้วย 6 คำตอบที่ได้ก็คือ 41.33 นะคะ 41.33 ได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไป มาดูค่าเฉลี่ยเลขคณิตของกลุ่ม 2 บ้างนะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตกลุ่ม 2 มีเท่าไหร่บ้าง 34 39 นะคะ 34 บวก 39 42 42 44 42 บวก 42 บวก 44 และตัวสุดท้ายก็คือ 50 นั่นเองนะคะ เราก็เอาไปหารด้วยข้อมูลทั้งหมดของกลุ่มนี้ค่ะ มีอยู่ 6 คนด้วยกัน ก็หารด้วย 6 เนาะ มา เริ่มบวกกันเลยค่ะนะคะ34 บวก 39 บวก 42 บวก 42 บวก 44 บวก 50 เท่ากับ 251 หารด้วย 6 ค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือ 41.83 นั่นเองค่ะไฮไลท์ไว้เลยถ้าเขาถามว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของ 2 กลุ่มนี้ต่างกันอยู่เท่าไหร่นะคะ ก็ต่างกันอยู่ที่ 0.5 นั่นเองนะคะ ส่วนฐานนิยมกับมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ค่ะ เนื่องจากข้อมูลของกลุ่มที่1เนี่ยมีอยู่ 6 ตัวเนาะ มัธยฐานคือเลขที่อยู่ตรงกลางนะคะ ผลปรากฏว่าก็คือ 38 กับ 46 ค่ะนะคะ มีอยู่ 2 ตัวนะคะ เราก็ต้องหาค่าเฉลี่ยของเขา เอา 38 บวกกับ 46 นะคะ แล้วก็หาร 2 นะคะ ดังนั้นมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้นะคะ เท่ากับ 42 นะคะ42 ส่วนมัธยฐานของข้อมูลอีกชุดหนึ่ง 1 2 1 2 อ้าว มีอยู่เลขคู่ดูตัวเดียวกันเลยค่ะ ก็ได้ 42 เหมือนกันนะคะ ต่อไปฐานนิยมนะคะ ฐานนิยมของข้อมูลทั้ง 2 กลุ่มค่ะ กลุ่มที่ 1 มีเลข 46 อยู่ 2 ตัว ดังนั้นฐานนิยมก็คือ 46 นะคะ ส่วนกลุ่มที่ 2 นะคะ มีเลข 42 อยู่ 2 ตัวนะคะ ดังนั้นฐานนิยมของกลุ่มที่ 2 ก็คือ 42 ค่ะ ถ้าโจทย์ถามว่าฐานนิยมต่างกันเท่าไหร่ก็ตอบ 2 ถ้าโจทย์ถามว่ามัธยฐานต่างกันเท่าไหร่บอกไม่ต่างเลยค่ะ เท่ากันนะคะ โอเค แคปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ รายได้ต่อเดือนของพนักงานในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ เป็นดังนี้คำถามคือให้หามัธยฐานค่ะ หลักการการหามัธยฐานก็คือจะต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อนเรียงมาให้เสร็จสรรพแล้วนะคะ ผลปรากฏว่าพอเรียงเสร็จสรรพแล้วนะคะ ข้อมูลชุดนี้นะคะ นับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 มีอยู่ 8 ตัว ดังนั้นตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะต้องมี 2 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือ 16,000 กับ 28,000 เราก็มาหาค่าเฉลี่ยของ 16,000 กับ 28,000 ค่ะ เอาไปหาร 2 นะคะคำตอบที่ได้ก็คือ 18,400 นะคะ แล้วก็เอาไปตอบได้ว่า ค่ากลางที่เหมาะสมที่สุดของข้อมูลชุดนี้คือมัธยฐานนะคะ เหตุผลในการตอบก็คือว่าเนื่องจากข้อมูลชุดนี้นะคะ มีความแตกต่างของข้อมูลที่น้อยที่สุดกับข้อมูลที่มากที่สุดอยู่มาก ดังนั้นเราเลยตอบว่ามัธยฐานเป็นค่ากลางที่เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับข้อมูลชุดนี้ค่ะ แคปเลยจ้า ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้าย ข้อมูลชุดหนึ่งมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น 20 ค่ะ มัธยฐานนะคะ 25 ฐานนิยมนะคะ ฐานนิยมเป็น 30 ค่ะนะคำถามของครูก็คือว่ามันจะมีลักษณะการกระจายข้อมูลแบบใดคำว่าลักษณะการกระจายข้อมูลเนี่ยนักเรียนต้องพิจารณาก่อนว่าไอ้ค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐานและฐานนิยมเป็นเท่าไหร่ แล้วนำมาเรียงข้อมูลนะคะนำมาเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก ผลปรากฏว่าน้อยที่สุดเลยค่าเฉลี่ยเลขคณิต ส่วนตรงกลางถัดมาเป็นมัธยฐานนะคะ แล้วก็มากที่สุดเนี่ยเป็นฐานนิยม เมื่อเรานำค่ากลางทั้ง 3 ค่าเนี่ยมาเรียงบนเส้นจำนวน น้อยสุดก็จะเจอค่าเฉลี่ยเลขคณิต ถัดมาเป็นมัธยฐาน ส่วนมากสุดเป็นฐานนิยม ถ้าเอามาคำเป็นลักษณะการกระจายข้อมูลนะคะ ผลปรากฏว่า ลักษณะการกระจายข้อมูลนะคะ จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนที่น้อยที่สุดก็คือเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะเราจะได้ว่า ส่วนที่โด่งที่สุดนักเรียนทราบอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นฐานนิยม เพราะฉะนั้นฐานนิยมก็ต้องเป็นส่วนที่สูงที่สุดนะคะ ส่วนที่สูงที่สุดก็คือเป็นฐานนิยมจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะตอบได้ว่ามีลักษณะการกระจายข้อมูลแบบเบ้ซ้ายทำไมถึงตอบว่าเบ้ซ้ายนะคะ เพราะว่าเขาแบนไปทางซ้ายค่ะ เบ้มาทางซ้าย เราเลยตอบว่าเบ้ซ้ายนะคะอ่ะแคปเลยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ